หากินกับอดีตสามีที่จากไป โบว์ แวนด้าทนไม่ไหวตอบกลับชาวเน็ต อีกหนึ่งประเด็นดราม่าที่หลายคนให้ความสนใจเป็นอย่างมาก หลังจากที่โบว์ แวนด้าภรรยาของพระเอกหนุ่มผู้ล่วงลับปอทฤษฎีได้พาลูกสาวน้องมะลิไปออกรายการดัง แต่มีบางคำถามที่ทำให้เธอรู้สึกสะเทือนใจและไม่เป็นไปตามที่คุยกันไว้ จนเธอต้องออกมาโพสต์ข้อความตัดพ้อกลางอินสตาแกรมส่วนตัว กระทั่งต่อมาทางรายการรวมถึงพิธีกรได้ออกมาขอโทษเกี่ยวกับกรณีที่เกิดขึ้น ซึ่งแม่โบก็ไม่ได้ถือสาแต่อย่างใด ล่าสุด 30 มกราคม มีเรื่องที่ทำให้แม่โบถึงกับทนไม่ไหว จนต้องแคปภาพมาโพสต์ลงบนอินสตาแกรมส่วนตัว โดยภาพดังกล่าวเป็นภาพบทสนทนาของชาวเน็ตที่ได้มีการคอมเมนต์แซะแรงถึงเจ้าตัวโดยระบุว่า ที่หลังก็ไม่ต้องพาลูกไปตัดปัญหาสงสารน้อง ก่อนที่จะมีคนเข้ามาคอมเมนต์ต่อว่า ใช่ค่ะ ถ้าจะปกป้องลูกมากนัก ก็ไม่ต้องเอาลูกออกมาโชว์หรือออกสื่อ รำคาญตัวแม่จัง ดราม่าเยอะไปอะ ทั้งยังมีอีกหลายคอมเมนต์ที่เข้ามาต่อว่าด้วยถ้อยคำรุนแรง ซึ่งงานนี้แม่โบก็ได้เขียนข้อความตอบกลับคอมเมนต์ดังกล่าว โดยระบุว่า เข้าใจว่าโลกนี้มีเหรียญสองด้าน โลกโซเชียลว่าน่ากลัวแต่ไม่เทียบเท่า ขอโทษที่ข่าวของโบทำให้หงุดหงิดใจนะคะ ทุกคนมีเหตุผลที่ทำ อย่างหนึ่งที่ต้องเรียนรู้คือการเคารพความคิด และการกระทำของตัวเองและผู้อื่น ข้อความและตัวอักษรสะท้อนความคิดและกมลสันดานของแต่ละคน ว่ามีจิตใต้สำนึกยังไง เติบโตมาแบบไหน ขอให้ทุกท่านที่กล่าวถึงโบในสองรูปนี้ทำหน้าที่คุณพ่อคุณแม่ในอนาคตให้ดีที่สุดนะคะ และโบพร้อมที่จะรับฟังทุกคอมเมนต์ที่ติชมแบบมีสตินะคะ ยินดีรับฟังและจะนำไปเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตต่อไปค่ะ #แม่เลี้ยงเดี่ยวที่ทำมาหากินเลี้ยงลูกด้วยลำแข้งตัวเองค่ะ #ไม่จำเป็นต้องสร้างกระแสและสร้างตัวตน เพราะวันนี้ใช้หนึ่งสมองสองมือในการทำงานในอาชีพตัวเองค่ะ